หรือท่านใดนะครับ สนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbros audio dot com นะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเรา Soundproof Brothers นะครับ หลายๆคนคงรู้จักนะฮะกับหูฟังยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อและมีอายุมายาวนานมากแล้วนะฮะ ในวงการรู้จักกันดีนะครับในการใช้การทำงานนะครับ ใช้ในการทำงาน หรือแม้กระทั่งเอาไปฟังเพลงเนี่ย บางคนก็ยังได้นำไปใช้นะครับ กับยี่ห้อนี้เลยนะครับ นี่คือ Shure นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ Shure เขาก็ได้ออกซีรีส์ออกมาใหม่แล้วนะครับ ก็คือซีรีส์ของ aonic นั่นเองนะครับ ซึ่ง aonic เนี่ยก็จะมีเรียงรุ่นไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ aonic ตัวแรกก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ aonic ทรี อย่างแรกครับที่มาแปลกจริงๆก็คือกล่องเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะ จริงๆทรงเหมือนแอบเหมือนปิ่นโตนิดๆ <laughs> อ่ะ กล่องก็แปลกตาดีนะครับ ด้านหลังก็จะบอกข้อมูลนะครับว่ามีอะไรในนี้บ้างนะครับ แล้วก็มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะ เนี่ยข้างในนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวกล่องก็จะเป็นเปิดแบบนี้ ซึ่งก็จะมีคู่มือให้นะครับ มีกระเป๋า ด้านล่างก็จะมีเป็น Product Warranty นะครับ แล้วก็จะมีพวกจุกอะไรต่างๆด้วยนะฮะ ซึ่งจะอยู่ในกระเป๋าแล้วนั่นเองครับ ในนี้ก็จะเขียนบอกนะฮะว่ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโฟม sleeve นะครับ มี soft flex ก็สามารถที่จะจับมาใช้ได้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูพระเอกของเราครับ นี่คือเจ้า aonic ทรี นะฮะ หรือ aonic สาม นั่นเองครับ นี่ aonic สาม นะครับ เป็นหูฟังในซีรีส์ aonic นะครับ ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดด้วยนะครับ รวมถึงรูปร่างที่เล็กที่สุดนะครับ ในบรรดาหูฟังของ Shure ที่ทำออกมานะครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าขนาดค่อนข้างเล็กเอามากๆเลยนะครับ ซึ่งในบรรดาซีรีส์ aonic นะครับ ก็เป็นสไตล์อย่างเคยก็คือถอดสายได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มาเป็นขั้ว ยู เอ็ม ซี เอ็กซ์ นั่นเองครับด้วยความที่รูปลักษณ์ของ aonic ทรี นะครับ ค่อนข้างเล็กและเบานะครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด กรัมเท่านั้นเองนะฮะ ทำให้สามารถที่จะเอาเขาเนี่ยใส่ไว้ในหูเนี่ยนานๆได้สบายเลยนะฮะ โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำหนักให้มันล้าหูนะครับ หรือรู้สึกเจ็บหูอะไรเงี้ย ก็น้อยมากเลยครับ เพราะด้วยความที่ตัวเขาค่อนข้างเล็กมากเลยนะ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับ driver หนึ่ง บี เอ นะครับ ซึ่งก็ให้เสียงที่เรียกง่ายว่าเป็นกลางมากๆเลยเท่าที่ลองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะในตระกูลซีรีส์ aonic จะมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาก็คือเทคโนโลยีของ Sound Insulating นะครับ ก็คือเป็นการลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาในหูนะครับ ซึ่งลดได้สูงสุดถึง สามสิบเจ็ด เดซิเบลนะครับ ตัวนี้ใช้สายเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ นี่เป็นหัว สามจุดห้า ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเชื่อมต่อครับ สามารถเชื่อมต่อกับทุกอุปกรณ์ที่มีสายเชื่อมต่อหรือมีหัวแปลง ก็สามารถที่จะเสียบได้นั่นเองครับ ความที่มันเป็น เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนสายได้ฮะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าสายมีปัญหาจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ และที่สำคัญคือก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัว wireless ได้ด้วยนะครับ ก็คือในชุด aonic เนี่ยมันก็จะมีออกมาขายก็คือ Secure Fit Wireless Adapter นะครับ ซึ่งก็ใช้ต่อตัวนี้แล้วเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือน True Wireless ได้เลย อ่ะ เท่าที่ลองฟังตัวนี้เทียบกับตัว สามหนึ่งห้า รุ่นเก่านะครับ ก็เทียบให้มันรุ่นใกล้เคียงกันนะครับ ก็เท่าที่ลองแล้วนะฮะ อย่างที่บอกครับตัวนี้มาพร้อม หนึ่ง บี เอ ฉะนั้นเสียงที่ได้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นค่อนข้างจะกลาง แต่ก็เด่นสุดของ Shure เนี่ยเด่นที่แน่แน่ๆและที่เนี่ยเด่นแน่ๆก็คือเสียงร้องที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ เสียงจะชัดเจนมากเลยตั้งแต่ตัว สามหนึ่งห้า ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะครับ มาเทียบกับตัวนี้ก็ยังชัดอยู่ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ให้เสียงที่กว้างกว่าอีกหน่อยนะครับ ถ้าเราลองฟังตัว สามหนึ่งห้า แล้วรู้สึกว่ามันแคบลงมานิดนึงนะฮะ แต่ตัวนี้จะออกมาอีกหน่อยนึง แต่โดยรวมคือเสียงในโทนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกลางครับ ฟังแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีดตัวมาโดดเด่นอะไรเท่าไหร่ เรื่องของเสียงร้องนี่แหละที่เด่นชัดที่สุด ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะมากจะเอาไปทำงานนะฮะ ฉะนั้นใครที่อยากใช้ทำงานหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้สบายนะครับ แทน สามหนึ่งห้า ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ มีเรื่องนึงครับอีกอย่างก็คือในซีรีส์ aonic นะครับ ก็จะมีเจ้านี่มาด้วย ก็เป็นรีโมท inline นะครับ สามารถที่จะกดควบคุมการทำงานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการกดฟังก์ชันนะครับ หรือใช้การคำสั่งเสียงก็ได้นะครับ เพิ่มลด volume ได้หมดเลย รวมถึงสามารถรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ โดยใช้ปุ่มด้านหลังนี้นะครับ เพื่อสวิตช์เป็นการรับแบบ Android หรือ iOS เราก็สามารถเลื่อนสวิตช์เพื่อที่จะเลือกได้นะครับ ถ้าเลือกไป A ก็ Android เลือกไป I ก็ iOS นะครับ จะเห็นว่า aonic สาม นะครับ ถึงแม้จะเป็นหูฟังรุ่นน้องขนาดเล็กสุดนะครับ แล้วก็ดูเป็นหูฟังที่อาจจะดูน้อยนิดนะครับ แต่รับรองเลยว่าคุณภาพที่ได้นะครับ เกินเบอร์มันแน่นอนนะฮะ รวมถึงสามารถนำมันไปใช้งานได้อย่างไม่ต้องกังวลเลยครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้า aonic ทรี ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ก็คงไว้เท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ